สวัสดีค่ะหลบอะไรเร็วแท้
ขี้เกียจเถอะตรงนั้นมันหลุม
ไม่ก็ข้ามไปทางนั้นเลย
ข้ามตรงไหน
นี่ถ้าตัวเข้าลบเนื้อตัวข้ามไปตรงนั้นนะ
อืม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ วิทำไมคอปกเสื้อ
อืมมาเลย
โอ้ยไม่ได้เอาลิปมาปาซี่เอ่ออ้าย อ้วนหันหน้ามาดิ ทำไมอ้วน
อืม
ขี้เหร่แท้
ห้องนอน
ขี้เหร่อ่ะ วันนี้เราเอาม้าขาวมาวิ่งดินในดงทีมงานสาวนุ่นนะคะ เราพาม้าขาวมาวิ่งดินนะคะ
สาวนุ่น ดั้มซิ่งยะ สติ๊กเกอร์นะ
เท่เท่ตั้งแต่แรกๆเลย
คนติดตามเท่าไหร่ตอนนั้น
คนติดตามหนึ่งพัน สมัยคนติดตามหนึ่งพัน
ทำทำหมดเท่าไหร่
ทำหมดเลยทำหมดเป็นแผ่นอะ แผ่นละร้อยมั้ง
ฮะ โอ้ทำกี่แผ่น
สามสิบแผ่นแล้ว
โอ้สามพัน ทำอยู่ไหน อืม
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วขี้เหร่จนไม่สวยเลย เพิ่งเพลง
ง่วงนอนวะ
ง่วงทำไม เดี๋ยวแม่โคจอดรอแล้วเนี่ย
อือแล้วไม่เห็นหลุมบอก
วัวอย่างเยอะดู ในปากกา
แต่ของสุดไป
อ้วนอ่ะมันลื่นนะผ้ามันลื่นบวกกับอันนี้ลื่นมันก็ลื่น
ไปตรงไหนวะ
ใครว่าถอยตรงไหน เขายกปุ้งกีทางไหนก็ถอยฝั่งนั้นเลย
เออก็นั่นเลยก็ลูกก็อยากก็เมื่อกี้มันอยู่ตรงกลางเขาอยากรู้ว่าถอยฝั่งไหน
ตัวก็ถอยไปก่อนเลยแกก็ยกนั่นเลย ปากกาหาย เที่ยวที่เท่าไหร่ละ ได้ไหมสิบเที่ยวเนี่ย อ้วนขับรถ ปูที่นอนใหม่ก่อน ไม่เรื่องเลยที่นอนเนี่ย โอ้โหอ้วนมันก็ยาวเหมือนเดิม ว่าเราซื้อลูกอมมาเถอะ
อืม
นี่ไง กินไหม
เห็นไหม
เสียโอ ดัมซิ่ง เอาไม่ใช่ดำแต่ง ลายเหมือนรถพี่โด่งเลย โอ้อ้วนแกะไม่ได้ เอา อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่
เก่า
เป่ายัง
บอกแล้ว
บินไปโคราช อ้าวไมโครบีบเตแล้ว นี่นะคะ ทางของเรานะคะ ขี้เหร่มาก ดู เสียงถอยอย่างดังอะ
ยะตราเนียน ทีมงานนั้นจ้ะ
ทีมงานไหน
ทีมงานที่ไปวิ่งกับเขา
เหรอ
จะตราเนียน ทีมงานเสร็จตี
ผมเผ้าไม่ตัดนะคะ ไม่ตัดนะคะ ขี้เรก็ขี้เรอ้วนก็อ้วน อันนี้เสื้อที่ เอฟ ซี ส่งมาให้อะนนใส่ได้พอดีเป๊ะเลยใส่ L ทำได้มันดีๆหน่อย
จะหลับแล้วอ่ะ
ดูเธอ ขี้เหร่มาก อันนี้รถบริษัทเสียนะ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เสียโบ๊ทจอดช่วยซ่อม อันนี้ก็ร็อกกี้เหมือนกัน ร็อกกี้สายจวด สายทำเที่ยวนะนี่ ได้เยอะกว่าเขาทุกวัน ถ้าเก๋เอาเทรลเลอร์ไปปะยางแน่เลย
คันไหนได้น้อยสุด
ฮะ
คันไหนได้น้อยสุด
คันไหนได้น้อยสุด คันเขานี่แหละ เขาขี้เกียจทำเที่ยว
<laughs>
ทางมันขี้เหร่อะ ดูอะ วิ่งแบบนี้โอ้ สี่วันก็หลังหักพอดีนะคะ
ปิดประตู วนวน
มันลงไปทางนั้นตัว
ไปหมดกันแล้วไปหมดเลยน่าจะวิ่งผ่าน
ไปเลย แกไม่ปีนหรอกพี่โบ๊ทอะ รถสะอาด
คนเต็มรถ
นี่ค่ะ พากระเจียวซ่อมรถ แอบวิ่ง แอบวิ่งขึ้นตรงนี้ แล้วเจ้าของบ้านด่านะ ขึ้นฝั่งเนี้ย เขาไม่ให้วิ่ง เดี๋ยวทางมันแตกบ้านทางเข้าบ้านเขา
อืม ไม่ค่อยแตกหรอกมันไหนมันแน่นแล้ว ถ้าทางใหญ่อะไม่แตกถ้าทางเล็กอะแตก
เขาไม่ให้วิ่งเนาะ ดู
แต่มันไม่แตกมันจะเป็นฝุ่นไงดิใช่ไหม
เออ
จะเป็นดินทรายแบบเนี้ย
โอ้โห โอ้โห ดูเอานะคะว่าทางขี้เหร่แค่ไหน ดูหน้าคนขับ คนขับง่วงนอนแล้ว ดูทำหน้า คิดถึงเขาไหม
ง่วงนอน
ต้องนอนเหรอ เดี๋ยวช่วยขับ ตัวต้องขับให้ได้สิบเที่ยวก่อนเดี๋ยวเขาช่วยขับ โอ้โห ดูทางอะ ไปเลย รีบเหรอฮะ โอ้ย เบาๆนะตรงเนี้ย มุมอับ พี่สิทธิ์จอดแล้ว ไปเลย ระวังหน่อย ชะลอด้วย ตัวนี้มันเป็นมุมอับ รถเบาจะมองเห็น รถหนักจะมองไม่เห็นนะ หน้าคนขับทำไมบึ้งแท้ จะทำหน้าดิ
ง่วงนอนเหรอ
เบาๆ ไม่เอาไม่ง่วง พรุ่งนี้ไงก็หยุดพักผ่อน เดี๋ยวพาไปเที่ยว อืม
พ่อด่า ทำไมบ้านนี้มันเป็นเสาเหล็กอะ
ไม่รู้แล้วเขาจะทำอย่างนี้ เสาเหล็กก็ทำได้
มันผุอะดิ
ไม่ใช่เหล็กที่ไหน ปิดคลิปให้ก่อนแล้ว
หืม
ปิดคลิปให้ก่อน
ได้ครับ
บ๊ายบายครับ